โอ้โอ้
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม เอ่ออยู่กับช่างต้นอีแต๋นซิ่งเหมือนเดิมครับ เที่ยวนี้มาขนของเสียเจิดครับนี่ โอ้เสียเจิดคันหลังสุดอะ ของ เท่าแก่หมูก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ของเท่าแก่เจิดมั่ง เกือบเตรียมแล้วฮะ สามคันเนี่ย ใส่ขยับไปติดฝั่งโน้นเลยฮะเดี๋ยวรถคีบคีบมาไม่ถึงฮะ นี่ เจอสายโหด อ๋อเดี๋ยว ถ้ามาขึ้นอ้อยแต่นี้ครับจะมี จะมีทางขึ้นเนินตรงสันคลองตรงนั้นเนี่ยถ้ายังจำกันได้ รอชมเลยฮะ แต่ละคันจะแรงขนาดไหนครับผม เดี๋ยวไกลเต็มแล้ว เฮ้ยเกือบคว่ำหน้า เออเออลื่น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  ใบอ้อยไม่ธรรมดานะใบอ้อยนี่ลื่นนะ ตัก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  วันนี้ครับหนึ่งสี่ศูนย์นะ โอเคครับรอสักครู่ครับเกือบเต็มแล้ว อ๋อเมื่อกี้ก็มาแต่พักกินข้าวกันอยู่ครับตอนนี้ก็ขึ้นต่อแล้วครับ ใกล้จะเต็มเป๊กแล้วเนี่ยสามคันครับวันนี้ ขีบช่างฟ้าครับ แอร์ห้าศูนย์ติดเทอร์โบอ่ะ โอ้ แหมนึกว่าจะไม่เอา โอ้คีบได้เยอะอยู่ เยอะเลยแหละ คีบนาซาครับ ติดคีบมาเมื่อปีสองพันสิบแปดแล้ว นี่ก็ปีสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้ว อ๋อครับก็เต็มเลยฮะ เดี๋ยวกำลังจะออกไปแล้ว ก็ ทางก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวใช้บริการอีแตนนะ อู้เกมเสียเกม มา มาเกม คันนี้สิบสี่แรงครับผม คันของเซนอตเอ่อสิบห้าแรงครึ่งฮะ แล้วก็ยังเปลี่ยนสปริงกาวาน่ามาอีกครับแต่งแรงครับ โอ้ โอ้ เอ๊ช่างฟ้าเอาแล้วไปคีบอ้อยที่ไหนครับพกไอ้ลูกบอลนั้นเป็น กระตากกระตากเลยอ่ะ เนี่ยครับคันนี้ครับ ได้ข่าวว่าจะวางเครื่องสิบแปดแรงครับ ต้องรอชมกันนะรอติดตามกันนะ โอ้ ก็เดี๋ยวต้องรอชมตรงทางขึ้นเนินตรงนั้นเนี่ย เป็นเนินขึ้นคลองครับผม โอ้โหเสียเจิด เสียเจิดเที่ยวนี้เรียงได้สวยครับแต่ว่าที่เห็นน่ะมันเป็นใบครับไม่ได้ไม่ได้ดึงออก นะ รถคีบบอกว่า ไม่ดันให้ฮะ ต้องขึ้นด้วยตัวเองขึ้นได้อยู่แล้ว นี่ฮะแคบนิดนึงฮะต้องโยกหน่อย พ้นไหมพ้นไหมเสียเจิด โอ้โอ้ พ้นไหม พ้นไหม ไม่พ้นไม่พ้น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  อ๋อในพาตั้งรถหนักเลย โอ้ เสียงอะไร แหนบลั่นแหนบลั่น โอ้ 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 นิ่มๆนะ โอ้ ข้างหน้านั้นต้องโยกหน่อยฮะ โอ้เดี๋ยวเจอไม่ต้องโยกครับเบียดไปเลย อ๋อ ไหนขึ้นทางลูกรังมาแล้วนะครับ ก็นู่นเลยฮะ ต้อง ไปรอชมที่ทางขึ้นเนินครับผม ครับ ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ ติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ